สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้ก็จะมาพูดถึงโควต้าของสสรจากจังหวัดต่างๆ ว่าจะมีวิธีการคำนวณยังไงให้มันบริสุทธิ์ยุติธรรม มันต้องเริ่มจากจำนวนสสรที่เป็นตัวแทนของประชาชนจากจังหวัดต่างๆซะก่อนว่าจะเอากี่คน ผมสมมุติเป็นตัวเลขละกันว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยที่จำนวนผู้มีสิทธิ์นั้นผมไม่ทราบ ก็ใช้จำนวนประชากรแทน โดยประมาณผู้มีสิทธิ์มันก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของจังหวัดนั้น มันแปรผันตามประชากรอยู่แล้ว ผมก็จะใช้ตัวเลขของประชากรแทน แล้วก็เมื่อหาค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย ผมเรียกว่าราคาประเมินประชากร สี่แสนสามหมื่น คนก็จะมีสสรหนึ่งคน ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าใช้เกณฑ์ สี่แสนสามหมื่น คนตามนี้เนี่ย ปรากฏว่าจะมีตัวแทนแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า คน มันไม่พอ พอไม่พอแล้วเนี่ย มันก็ต้องลดเกณฑ์ถูกไหมครับ คะแนนที่เราตั้งไว้ตรงเนี้ยมันมีค่าสูงเกินไป ต้องลดเกณฑ์ให้มันต่ำลง พบว่าถ้าตั้งเกณฑ์ สามแสนห้าหมื่น คน จะได้ตัวแทน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนพอดี แต่ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนี้มาจากจังหวัดไหนล่ะ มาครบทุกจังหวัดหรือเปล่า นะ ก็มาดูสิ ปรากฏว่ามีจังหวัดที่ไม่ได้ถึง สิบสอง จังหวัด อย่างนี้มันก็ไม่ยุติธรรมถูกไหมครับ เพราะว่าจังหวัดพวกนี้เขาควรจะมีตัวแทนด้วย เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาก็คือเพิ่มจำนวนตัวแทนให้มันมากขึ้น อาจจะต้องใช้ตัวแทนถึง สามร้อย กว่าคน จังหวัดเล็กๆถึงจะมีโอกาสเข้า ถ้ามีตัวแทน สามร้อย กว่าคนนั้น สสรก็อาจจะวุ่นวาย มันมากเกินไป มันก็เลยต้องมีการแก้ปัญหานี้ด้วยหลักการทางคณิตศาสตร์ ซึ่งมีความเป็นไปได้สองลักษณะ ลักษณะแรกก็คือแจกหมดทุกจังหวัดเลย จังหวัดละหนึ่งคน เอาไปก่อนเลย เจ็ดสิบเจ็ด คนเนี่ยแจกไปละ ก็จะเหลือสสรอีก เจ็ดสิบสาม คนที่ต้องแบ่งตามสัดส่วนของประชากร เดี๋ยวผมจะลองใช้วิธีนี้ดู อันดับแรกก็คือแจกไปก่อนทุกจังหวัดมีจังหวัดละหนึ่งคน แล้วสสรที่เหลือ เจ็ดสิบสาม คนนั้นให้คิดตามอัตราส่วน แล้วก็ไม่ต้องสนใจว่าจังหวัดเล็กๆจะไม่ได้ในส่วนที่สอง และพบว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่จะได้สสรคนที่สองนั้นจะต้องมีประชากร ห้าแสนห้าหมื่น คน ด้วยระบบนี้กรุงเทพมหานครก็จะมีสสรเป็นตัวแทน สิบเอ็ด คน แล้วก็จังหวัดระนองซึ่งมีประชากรน้อยมากแค่ สองแสน เท่านั้นเอง แค่แขวงหนึ่งของกรุงเทพเท่านั้นเองก็จะมีสสรเป็นตัวแทน หนึ่ง คน นครราชสีมาจะมี ห้า คน จังหวัดที่จะมี สี่ คนก็คืออุบลขอนแก่น ส่วนตั้งแต่เชียงใหม่ นครศรีธรรมราชจนไปถึงสกลนครนั้นจะมี สาม คน และตั้งแต่นครสวรรค์ลงไปถึงสุโขทัยจะมี สอง คน จังหวัดที่มีประชากรน้อยกว่า หกแสน ก็จะมี หนึ่ง คน ทีนี้มาดูวิธีที่สอง วิธีที่สองเนี่ยจะไม่แจกก่อน แต่ว่าจะคำนวณตามอัตราส่วน ในขณะที่คำนวณตามอัตราส่วนที่ว่านี้มีข้อแม้ว่าคำนวณแล้วจะต้องให้ได้ผู้แทนขั้นต่ำจังหวัดละหนึ่งคน ลองไปดูวิธีนี้กัน วิธีนี้สสรหนึ่งคนเนี่ยจะต้องมีประชากร สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย คน แต่ถ้าจังหวัดไหนมีไม่ถึงก็จะยกให้หนึ่งคน แล้วก็ผลก็คือกรุงเทพจะมีตัวแทน สิบห้า คน เพราะว่าประชากรเยอะมากนะ นครราชสีมามีไม่ถึงครึ่งของกรุงเทพก็จะมีหก ตั้งแต่อุบล ไปถึงชลบุรี ก็จะมีจังหวัดละสี่คน แล้วก็จากศรีสะเกษ ลงไปถึงชัยภูมิก็จะมีสามคน แล้วก็สกลนคร มาจนถึงลพบุรีก็จะมีจังหวัดละสองคนนะ แล้วก็จากกำแพงเพชรซึ่งมีประชากร เจ็ดแสนสามหมื่น คนเนี่ยจนไปถึงระนองก็จะมีสสรจังหวัดละหนึ่งคน ถามว่ามันมีวิธีที่ก้ำกึ่งระหว่างสองวิธีที่ผมพูดมาไหม คำตอบก็คือมี แต่ผมเกรงว่ามันจะซับซ้อนไปหน่อย ก็คือแทนที่จะแจกจังหวัดละหนึ่งคนก็มาแจกจังหวัดละครึ่งคนก่อน แล้วก็คำนวณนะ มันก็จะได้คำตอบอีกแบบหนึ่ง ลองดูซิว่าตัวเลขจะออกมาเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดแจกครึ่งคนก่อน อย่างไรก็ตามตัวแปรที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คืออยากจะได้จำนวนผู้แทนทั้งหมดจากภูมิภาคต่างๆเนี่ยกี่คนกันแน่ บางแนวคิดเขาก็บอกว่าเอามาเยอะๆเลย เอามาเจ็ดร้อยคนเลย และเจ็ดร้อยคนนี้ไปเลือกคนที่จะนั่งในสภาสสรอีกรอบหนึ่ง แนวคิดหนึ่งเขาก็บอกเอามาน้อยๆ เพราะว่าสสรนั้นเป็นการร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวแทนของประชาชนจากจังหวัด ทุกคนยังไงก็ต้องมาร่างให้กับประเทศอยู่แล้ว รัฐธรรมนูญนั้นไม่ได้เป็นของจังหวัดหรือของภูมิภาค แนวคิดนี้เขาก็บอกว่าเอามาแค่เจ็ดสิบเจ็ดคนก็พอจังหวัดละคน แล้วที่เหลือให้เป็นนักวิชาการที่มาจากส่วนกลาง ซึ่งมีวิธีการอีกแบบหนึ่งในการสรรหาเข้ามา เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ให้คิด